สวัสดีครับฟา Channel ชัยมงคลนะครับ อ่าพาท่านผู้ชมมาชม อ่าความสวยสวยงามๆอีกแล้วครับ อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ
เออมันเพิ่งให้กูตะกี้
อ่า
ใช้มงคล
วันนี้ก็พามาชมควายงามอีกฟาร์มหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันที่
ไปอึ่งเนี่ยมันเขาบอกเขามาฝาก
อ่าแปดเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กูก็มึงมาได้ตะกี้เนี่ยเนี่ยใช่ปะ
อ่ะ จะพาเข้าไปคุยกับเจ้าของนะครับ ควายฝูงนี้เยอะมากเลย
แล้วก็น้ำบัตรเนี่ยมาให้ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับสวัสดีครับลุงสวัสดีกันครับสวัสดีครับเออโอ้โห
ใช่เขาใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ โย
วันนี้ฝูงนี้มี มีเยอะไหมครับเอ้ยมีกี่ตัวครับเนี่ย
เหลือยี่สิบสองตัวครับ
เยอะมากเลยโอ้โหติดติดสัตว์จริง ๆ ด้วย
นี่ทับเมื่อวานที่เนี่ย
<laughs>
ไอ้เผือกทับ
อ๋อเอออ๋อมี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 
พ่อพ่อสอง
มีเผือกคุมฝูงอยู่
เออสองตัวเนี่ย
โอ้โห แม่นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
มีขาว สีขาว
แม่ขาวเนาะเออ อ่าขอรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ ลืมลืม
<laughs> ขอผมว่าคือนายประชวนครับ
อ่า ครับ อยู่หมู่
หมู่สี่ บ่อยาง ตำบลบ่อยางอ่ะ
อืม ตำบลบ่อยางเนาะ
ขาว
อำเภอสว่างสว่างอารมณ์อุทัยธานีนะครับ
เบอร์สว่างลมเหรอ นี่มันเอาเชือกไหม
<laughs> แม่ขาวนะครับ แม่ขาวนี่
ขาว
แม่ขาวนี่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยใช่ไหม
โอ้โหเลี้ยงมาแต่ต้องซื้อมาเท่านี้
อ๋อ ซื้อมาตั้งแต่เท่านี้เลย
เท่านี้ซื้อมาสองหมื่นสามอ่ะแล้วมันมาตอนนี้มันลูกมันได้แปดตัวที่แปดตัวแล้วอ่ะ
โอ้โห
ลูกแปดตัวแล้ว
มาอยู่ตรงนี้ลูกแปดตัวแล้ว
แปดตัวแล้วเนี่ย
ซื้อมาตั้งแต่นางๆนี่นะ
นางๆเนี่ย
ชื่อแม่ขาวเนาะ
ชื่อแม่ขาวเนี่ย ซื้อมาตั้งแต่สองหมื่นสามอ่ะซื้อมาตอนนั้นตัว
ตอนนี้ ไอ้ไอ้ส่วนสูงก็น่าจะประมาณสี่สิบอัพอยู่นะครับเนี่ย ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
คง
แม่ใหญ่มากเลย
ถึงไหมสี่ร้อยสี่สิบได้ไหมผมก็ว่าได้เขาก็ว่าได้กันทุกคน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แต่อีตัวที่ขายไปมันขายไปมันเผือกนะขายไปร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นโอ้โห เราแก้วอะ เผือกนะโอ้จะอยู่เดี๋ยวนี้
ลุงพอจะรู้ไหมครับว่าเหล่ากอเข้ามายังไงตัวเนี้ย
ผมก็ไม่รู้ว่ามันซื้อมันมามาก่อนเนี้ยทั้งทั้งนครสวรรค์นะ
อ๋อ
ซื้อหมามาก่อนเขาเลิกเลี้ยงตอนนี้เขาขายแม่ลูกขายนางๆมันซื้อกันมานะ
ครับ
เขามาตามซื้อไปเขาไอหินไอคนที่ซื้อมานะคู่ตัวเนี้ยเขามาตามซื้อกลับไปตัวหนึ่งแปดหมื่นอะตอนนั้นนะ
ลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย
โอ้โหบอกไม่ถูกทั้งเนี่ย โอ้ยไม่สิบหรอกมันตก สามสิบเนี่ยจากไอ้ชิ้นเล็กๆอ่ะ
ไม่ใช่ควายชุดนี้
โอ้ยชุดนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อือหือ
ยี่สิบกว่าแล้วชุดเนี้ย
ครับ แล้วอยู่ในนี้แม่ขาวนี่เป็นแม่หลักอยู่ใช่ไหม
แม่หลัก
อืม
เนี่ยแม่หลักลูกมันลูกตัวเมียเนี่ยได้ไว้ได้เขามาแข่งขายผมไม่ขายเมื่อลูกมันนั่นน่ะ
อ๋อ
ลูกมันน่ะแล้วมันจากก็เลี้ยงมาได้ลูกตัวเมียสามตัวขายไปเมื่อเนี่ยเก้าหมื่นเผือก ขายเดือนที่สามเดือนเนี่ยขายไปเก้าหมื่น
โอ้โห ลูกนี่ อันอันทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ อันนี้ใช่ลูกแม่ไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วแล้วลูกของแม่ขาว ตัวไหนที่เป็นแม่ใหญ่ล่ะครับ
นี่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 
อันนี้แม่ใหญ่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตัวดำมันเนี่ย
อ๋อ
ลูกเผือกอะลูกมันนี่นี่นี่ลูกมันนอนตัวเมียเหรอ ลูกมันตัวเมียเผือกอะ
นี่นอนอยู่นี่ตะชวนอยู่ฟางคนตัวมันสองตัว
ไหนอะ ลูกมันเผือกอะไหนละ
อ่าอยู่ฟางคนสองตัว
ไหนล่ะ
อยู่คู่กันสองตัว นอนตัวนึงนะอีตัว
ลูกตัวเมีย
กันน่ะที่กำยืนอยู่น่ะ
ไม่ใช่
มันนอนอยู่ตรงนี้น่ะ
อ๋อ
ดูดูดูฝากกันโน้นแล้วลูกมัน
อยู่อยู่ฝั่งทางนี้นะครับ
เออลูกมันลูกตัวนั้นน่ะตัวเมียน่ะ
ฝั่งทางนี้
มาให้ผมเจ็ดเจ็ดหมื่นตอนนี้ท้องผมไม่ขาย เนี่ยลูกตัวเมียอีท้องไปอีท้องหลบก่อนเตี้ยนี่ท้อง
อ๋อ ส ส่วนใหญ่จะทับสดใช่ไหมครับหรือว่าจะทับหลอด
ทับเออเนี่ยทับสดเนี่ยผสมหลอดเนี่ยลูกเราเราออกมาของชาดาน่ะ สมหลอดน่ะนะตัวเมียเนี่ยลูกขาวเนี่ย
อ๋อ
สมหลอดอ่ะ
ลูก
ปล่อยได้แล้วปล่อยได้แล้ว
ลูกเผือกนี่นะ
ลูกเผือกไม่ใช่หลอดนะพ่อมันพ่อมันเผือก พ่อมันไอ้อีท้อง อ่า นี่เนี่ยไม่ตอนตอนในท้องเขามาให้ผมเจ็ดหมื่นเขาจะวางว่าจำว่าผมไม่ขายแล้วว่างั้น
อ๋อ <laughs>
เนี่ย ให้เหล่านี้
ครับ อ๋อเจ้าเผือกตัวนี้ชื่ออะไรครับที่คุมฝูงอยู่เนี่ย
นี่ตอนนี้โน่โน่ไอ้เพชรตัวล่างอ่ะพ่อใหญ่อ่ะนี่ไม้แก้ว
อ๋อ
นี่ลูกตัวนี้ โน่โน่เพชรตัวใหญ่เลย ขายแม่แม่พ่อมันยังใหญ่เลยนะผมขายพ่อไปฮะ
เนี่ยที่บ้านที่ว่าพ่อเปียก
เนี่ยกับพ่อนี่
อ๋อตัวนี้คุมอยู่เนาะ
ตัวนี้คุม
นี่ไงตะชวน
ฮะ
พี่ไอตัวนี้ลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่ลูกตัวโน้นโน้นที่เขาขายโน้นเอาขายเผือกไปให้ไอ้ชายนั่น
อ๋อแม่ตัวโน้น
ลูกมันตัวโน้น แมวตัวนี้เนี่ยตัวดำ
ที่บ้านก็พ่อลูก
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ไอ้เพชรไอ้เพชร
เจ้าเพชรอ่ะตัวนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
สี่ปีแล้วสี่ขวบ
โอ้สี่ขวบแล้วเนาะ
ย่างกับสี่ขวบแล้ว
คุมฝูงอยู่ที่นี่
ย่างกับสี่ขวบแล้ว
โอ้แล้วแล้วเราเราก็มายังไงครับเจ้าเพชรนี่
เราผมซื้อมาจากตลาดนัดแม่มันใหญ่ซื้อมาสองคนนะพี่ชูนะซื้อมาแม่มันใหญ่เราสูง นี่ผมขายขายลูกผมลูกขายแม่ลูกมันไปติดติดหมามันไม่สวยผมขายไป
ครับ
นี่ผมเอาลูกมันไว้ ไอ้ที่เขามาให้แปดหมื่นสามนะขายไป
ครับ
ใหญ่พอมันโห แล้วมาไอ้ตัวรองก็ใหญ่ขายไปให้ยุ่งกับแปดหมื่นน่ะ
อืม
พอก็ที่ให้เขียวไปก็พอมันชุดนี้ทั้งนั้นนะแต่มันคนละเหล่าใช่ไหมล่ะไม่ใช่ลูกนี้ควาย ละเหล่า
ก็มีก็สวย
ซื้อควายเหล่ามาก็มาทับ
ขาว
ขาว
แม่ขาวนี่โอ้โหใหญ่จริงๆเลย
โอ้ยนี่ยังไม่อ้วนเท่าไหร่เนี่ยยุบ
ออกลูกแล้วยุบหมด
มันอุ้ยตอนนั้นไม่ใช่อย่างนี้โอ้โหมิดยังแบนแต่เลย
<laughs> เออ
นี่มันอดปีนี้มันอดมันจะเริ่มอ้วนเนี่ย
ครับ ยังไม่มีเปิดจองเปิดอะไรใช่ไหมครับเนี่ย
ยัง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 ไม่ได้
โอ้ยังไม่เปิดให้จองนะครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมาอ่าชมนะครับ
ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิด
ดูหมู่อะไรนะครับหมู่เราเนี่ยหมู่เนี่ย
หมู่สี่
หมู่สี่ชื่อหมู่บ้านเลยนะ
ของแบ่งของแบ่ง
คลองแบ่งเหมือนกันเนาะคลองแบ่ง
ของแบ่งของแบ่งหมู่เดียวกันนี้
อืม โอ้มันสองนางนั่นก็สวยนะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนลูกแฝดเลยอะ
<laughs> ตัวนั้นแทงลูกที่น่ะ ตัวโน้นน่ะเอาลูกเผือกตัวเมีย
ไหน โอ้โห
มันแจวกันยังไงมัน
ตัวนู้นแท้งใช่ไหม
มันเนี่ย ได้เพิ่งทับไปน่ะ
โอ้
ไอ้เผือกไงทับไปเดี๋ยวก็ของเผือกอีกเนี่ย
เนี่ยแม่เนี้ยโอ้โห
เนี่ยนี่ท้องเนี่ยนี่ท้องเนี่ย
กระอั้นเลย อันนี้ท้องแล้วใช่ไหมเจ้าเจ้าเพชร
ท้องแล้วลูกกับ
เจ้าอะไรนะ
นู่น นู่นพ่อมันที่เพชร
เออ
นู่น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 กับท้องเนี่ย นี่กับนี่มันทับไปเมื่อสองวันเนี่ยวันที่สิบแปดเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ไปไปทำไงถึงแท้งครับเนี่ยเขาวิ่งไง
เอามัน ผมไปเลี้ยงตอนนี้มันแจ๋วกระทุ่มยังไงเมื่อกลับมาห้องเย็นหวันแทงเลย
โอ้โห
ที่ด่าลูกเจ้าเมียเผือกพอยู่ก็เป็นแสนเนี่ยออกมาถึงก็ เนี่ยลูกตัวเนี้ย
ประมาณกี่เดือนก็แท้งออกมาเนี่ย
ก็หมอก็บอกก็มันครบมาแล้วอ่ะ มันครบมาแล้วอ่ะมันแทงอ่ะรู้แต่พูดตัวเมียมาแล้วอ่ะ
โอ้โห
ต้องเอาหมอมาจกอ่ะ เบ่งไม่ออกอ่ะ นี่เพิ่งจะทับใหม่อ่ะ
ทับทับอีกยัง
ทับแล้วทับแล้วแต่มันจะติดยังไม่ติดยังไม่รู้นะมันเพิ่งได้ไปสิบกว่าวันเนี่ย
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้
ควายมันต้องต้องสิบห้าวันไปถึงจะรู้ใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดวันครับ
ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยประมาณนั้นได้รอบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวก็ลวกติดไม่ติดอ่ะ
ได้รอบ
ทีนี้ก็สวยควายอ่ะเราใครเห็นก็
อืม
เอาตัวเนี้ย ว่าตอนที่มันท้องเนาะบอกที่ได้มาโหผมอะ
<laughs> มันเป็นธรรมชาตินะลุงเนาะ
มันก็ไม่แน่อย่างงี้
เออเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบ
เนี่ยจะก็เลี้ยงมามันมันแทงนี่แม่นี่แม่ เนี่ยผมผสมเทียมของชาดาเนี่ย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 ลูกตัวเนี้ยลูกขาวเนี่ย
อ๋อ
ออกมาใครเห็นก็โทษนะตัวถ้าเข้าหมาถ้าหมาคนนั้นก็แฮะ เนี่ยเพิ่งได้เดือนกว่าๆเนี่ย
เออ
ก็โตเห็นไหมน่ะ เหมือนพ่อมันแข้งขาเหมือนกันเนี่ย
<laughs>
แบบตัวเมีย
ถึงเวลาทำนา ทำนาไหมครับหรือว่าปล่อยเป็นที่
อีนี่ท่านนะปีเนี้ยปีหน้าแล้วไม่ให้ลูกทำผมเอาไว้เนี่ย
อ๋อ แล้วแล้วแล้วควายหน้าฝนจะไปอยู่ตรงไหน
ผมก็ต้องไปเลี้ยงข้างนอกมั่งชาวที่ค่อย เดินไปเลี้ยงนะลายไปเลี้ยง
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ตัดหญ้ากินมั่งไงมั่งนะ
อ๋อปลูกแล้วได้ปลูกหญ้าไหม
เนี่ยเพิ่งปลูกไว้เนี่ยสองปีแล้ว
อ๋อเป็นปลูกหญ้าอะไรแพงโกล่า
ปีนี้ปี ปีนี้ปลูกหญ้าอะไรไอ้ อะไรวะ อะไรวะ ลูซี่ปลูกลูซี่ที่ผมว่าปีนี้จะปลูกอะไรแพโคล่ามั้งนะปีนี้
อ๋อปลูก เออ
ปีนี้จะปลูกแพโคล่าตั้งอันเนี้ย มันมีผันก็ไม่มีมันจะมีผัน แพโคล่านะมันจะมีผัน
ครับ แล้ว ถ้าท่านผู้ชมอยากจะโทรมาพูดมาคุยด้วยเบอร์อะไรครับ
เบอร์ผมอ่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สี่ห้าแปดศูนย์เก้าแปดห้า
ครับผมลุงลุงชื่อ
ครับ พระชวนครับ
ลุงชื่อประชวนนะครับ
ครับครับบ้านของแบ่งอ่ะ
อ่า บ้านของแบ่งนะครับมีควายเยอะมากนะครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้อยู่ฝูงนี้มีกี่ตัวนะ
เดี๋ยวนี้เหลือยี่สิบสองตัวครับ
ครับผม
อันเนี้ย
ก็โทรมาพูดมาคุยได้นะครับ
ครับครับ
วันนี้ยังไม่มีเปิดนะครับ แต่เชื่อว่าวันข้างหน้ายังไงลุงก็มีเปิดนะครับ
ครับ
เพราะเลี้ยงเยอะๆเดี๋ยวลุงก็มีเปิดมีขายเองอะนะ
<laughs>
อ่า ตอนนี้ก็คงจะ อ่าเอาไว้เพื่อจะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ไว้ไว้ก่อน
อ่าขยายออกไปเรื่อยจะให้มันมี
ขยายขยายไปเรื่อยไปเรื่อย
อ่า จากแม่นางก็ให้มันโตขึ้นมาทับไปเรื่อยเนาะ
โตขึ้นมา เรื่อยอย่างนั้นผมเลี้ยงพันธุ์อย่างนั้นแม่แม่พันธุ์เลี้ยงเราต้องเลี้ยงควายเหล่าอย่างนั้นเลี้ยงพันธุ์นะ
อ่า ครับครับ ครับครับผม
เลือกพันธุ์ดีๆมาเลี้ยง
อืม
ที่เรือนจะผสมเทียมไม่ทันเนี่ยเปลี่ยวมันทับก็ปล่อยมันอย่างนั้น
ถ้าจะขายอะไรแล้วเลี้ยงเกี่ยว
<laughs>
ตัว
ออกมาเดี๋ยวก็เผือกเผือกราคามันดีหน่อยเผือกตัวเมียนะราคาดี
เจ้าเพชร
นี่มันยังสั้นนะเนี่ยโอ้ยพอมาแล้วโอ้โห อย่างนี้ดังใหญ่เลยพ่อมันแล้วเครื่องเด้อ
เห็นไหมว่ารุ่นของแกนี่มันจะชวนสามปี
นี่มันก็สามปีกว่าแล้วเนี่ย
เอ้ยตัวจะเหลือจริงก็สามปีน่ะสองปีเข้าสามปีนี้
สายผมมันเล็กๆไทยไม่มีใครเขาไม่ชอบว่าเพราะพระเด็กสองขวบเนี่ยจะตัวเอิงไปหยายสวยแล้ว
เออ
ผมมานะสักขวบนี้นี่เด็กขวบนี้มันทำไม่จ่อยๆเดี๋ยวพอสองขวบเนี่ยโอ้ตันปุ๊บ นะ มันก็ทับขวายแล้วนายแก้วนะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับชัยไฟ Channel ชัยมงคลก็พา อ่ามาชมนะครับ ที่อ่าฟาร์มของลุงลุงชวนนะครับ สนใจยังไงก็โทรมาคุยกับลุงชวนได้นะครับเผื่ออนาคต อ่า ได้มาชมที่ฟาร์มของลุงชวนนะครับ แปลงหญ้า อันนี้คือแปลงหญ้านะครับ เป็นแปลงหญ้าที่ให้ อ่า ควายเดินและเล็ม โอ้โห
นี่เลย
อ่าสำหรับคลิปนี้ครับ
เขามาฝากไว้ก็ไม่ไหนจริงเนี่ย
อ่า ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ไม่รู้เห็นว่าได้มา
ขอบคุณที่ชมคลิปมาตลอดนะครับฝ่าย
มันไม่มาให้กูกูก็ไม่รู้มันมาให้กูสักทีนะ
Channel ชัยมงคลครับสวัสดีครับ